สำนวนสุ่มสี่สุ่มห้า กับการใช้สุ่มปลา ที่ให้บทเรียนชีวิตติดปากจนวันนี้ ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อพูดถึงเครื่องมือจับปลาสุ่ม เป็นชื่อแรกๆที่ผู้คนนึกถึง แล้วอาจนึกต่อไปว่า ใช้ครอบปลาตามแหล่งน้ำ ไม่กว้างไม่ลึก สานคล้ายๆฝาชี แต่เล็กและแคบกว่า ส่วนบนสานเปิดไว้เป็นวงกว้างเพื่อให้ มือล้วงจับปลา ดูเหมือนว่าสุ่มไม่มีเทคนิคกลไกซับซ้อนอะไร ไม่มีบ่วง ไม่มีการขัดเดือยอย่างเครื่องมือโดยมาก จึงมักติดภาพของสุ่ม ว่าใช้ง่ายๆ แต่ในความเป็นจริงการจะใช้สุ่มให้ได้ผลดีทำได้ยาก ลักษณะของสุ่มเป็นเครื่องจักสาน ทำไม่ยาก มีแบบ สุ่ม ซี คือเอาไม้ไผ่ที่เหลาเป็นซีซีมาเรียงกันเป็นวงกลม ถักด้วยหวายหรือเถาวัลย์และแบบสุ่มสาน คือเอาไม้ไผ่มาสานเป็นลายขัดตาสี่เหลี่ยม ถ้าจะสุ่มหาปลาให้ได้ผลก็ควรลงทุนบ้างด้วยอุปกรณ์เสริมและด้วยความร่วมแรงกัน โดยธรรมชาติปลามักอาศัยพรางตัว หรือหาอาหารตามผักบุ้ง ผักบุ้งนา หญ้าสด หญ้าแห้งที่ขึ้นตาม ชายขอบคลองหนองบึง วัชพืชเหล่านี้ เรียกรวมๆว่าสนุน จึงต้องล่อปลาออกจากสนุน วิธีหนึ่งคือใช้คนสองคนลากไม้ค้อน ซึ่งเป็นไม้ท่อนกลม ใช้เชือกมัดท่อนไม้สองข้าง ลากลงไปในห้วงน้ำ ปลาจะกระโดดหนีไม้ค้อน คนอื่นก็ถือสุ่มเดินตามเพื่อครอบปลา สุ่มจึงเป็นเครื่องมือจับปลาที่ต้องลงทุนลงแรงพอสมควร การใช้เครื่องมือจับปลาอย่างสุ่มให้ได้ดีต้องเรียนรู้สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติให้มาก ลองผิดลองถูกให้มาก รู้จักอดทนรอปลาที่เป็นเป้าหมาย การใช้สุ่มอย่างมีคุณภาพ จึงหมายถึงจับปลาที่ต้องการได้มาก โดยไม่ต้องใช้แรงมาก เสียเวลามาก แต่ถ้าใช้หลายๆหน สุ่มหลายๆครั้งย่อมหมายถึงการใช้อย่างด้อยคุณภาพ สุ่มกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้ปลา เช่น สุ่มครั้งที่หนึ่งก็ไม่ได้ สุ่มครั้งที่สองก็ยังไม่ได้ สุ่มครั้งที่สามอาจได้แต่ปลาตัวเล็กตัวน้อย เพราะเลือกทำเลไม่ดีไม่มีประสบการณ์ สุ่มครั้งที่สี่ก็ไม่ได้ สุ่มครั้งที่ห้าก็ยังไม่ได้อีก อย่างนี้เรียกว่าพวกสุ่มสี่สุ่มห้าทำนองว่าคนกลุ่มนี้ด้อยคุณภาพ ไม่ตั้งใจ ไม่หวังผลสำลิด